มึงเคยได้ยินเกี่ยวกับ Minecraft Mod From the Fog Riding Edition หรือเปล่า ถือว่าเป็น Minecraft ที่เวอร์ชันที่ยากที่สุดของตระกูล From the Fog ซึ่งวันนี้กูจะมาลองเล่นกันว่า มันจะท้าทายแค่ไหนกันเชียวก็ไปดูคลิปกันเลยน้อง หายตัว
เล่น Minecraft อันดับแรกต้องทำอะไรว่า มาได้ไม้กับหินได้มาสัก ปริมาณเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็มาอธิบาย mod กันเลยดีกว่า ก็คือ mod ที่กูเล่นเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ ผี มันก็รู้กันอยู่แล้วก็เห็นเป็นชื่อคลิปแล้วนี่หว่าจะบอกทำไมวะเนี่ยก็ mod นี้จะมีความพิเศษตรงที่กูก็จะมีค่าสติ ซึ่งถ้าค่าสติกูลดกูก็จะเป็นบ้าแล้วกูก็จะเจอผี และที่ทำให้ mod นี้มันยากก็คือ กูไม่สามารถ ทำไมเลือกครึ่งตัวเนี่ยเฮ้ยโกโจ ตอนนี้คือบวกกันบวกกับมอนไม่ใช่เรื่องหนทางที่ดีในการเอาชีวิตรอดในมอดนี้ ก็อย่างที่กูบอกไว้เลือดมึงรีโคตรจะยากตอนนี้หลอดอาหารกูเริ่มมีปัญหาแล้ว เราต้องใช้วิธีสันติในการเอาชีวิตรอดว่ะ ค่อยมาขุดเหล็กดีกว่าค่อยมาขุดเหล็กเดี๋ยวขึ้นไป หาข้าวกินสักเล็กตอนมืดนี่แหละสุดยอดสุดละคือมืดของแท้อะกูไม่เห็นเฮี้ยอะไรเลยมีบอกอะไรบ้างโอ้เพื่อน มีใครอยู่แถวนี้ไหมกูอยากกินเนื้อคาปิบาร่าวะอ้าวสวัสดีเพื่อน โอเค ตอนนี้ได้ขนแกะมาละ ถ้าเรารีบเราต้อง เดี๋ยว ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตาย ขุดลงอย่างรวดเร็ว นี่เป็นไงล่ะ ที่ตรงไหนก็เอากูไม่ลงแล้วไหม จากที่กูวิเคราะห์มาเมื่อกี้กูน่าจะเจอ Man from the Fog เพราะว่าเสียงมันชอบแบบเคาะเหล็กแบบ ปัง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 ไม่รู้เคาะอะไร เป็นคนดวงไม่ดีเนี่ย เคาะเยอะ ตลกมากเลยพี่ กูบ้าละ เล่นมอดผีแล้วหล่อน ฮัลโหล เอ้า มึงกลับมาร่างเดิมแล้วคือกินหญ้าแป๊บเดียวผีสั่งนางไม้ก็แพ้สเต็ปนี้หมดแหละ ขุดดิน ลง3ช่องเอาบล็อกกันจบขอโทษนะเพื่อนแต่กูจะต้องกินว่ะ คนเราก็ต้องกินบอกว่า คนเราก็ต้องกินไหมเพื่อน
แตงโมนะฮะ
วิ่ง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 อะไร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  เดี๋ยว อย่านะกูรู้มึงอยู่แถวนี้เพื่อน เฮ้ยอนาคตดี มึงยังตามกูไหมก็โอ้วิ่งเป็นแฟนคลับ FC บ้างงั้น ไปแล้วจ้าอย่านะอย่าแล้วจ้ะมีตัวอะไรตามมาเขาร้องละ กูยังไม่ทำอะไรมึงเลย ไม่ปลอดภัยไม่มีความปลอดภัย ปึ๊บ เตาสโมเกอร์ มาปึ๊บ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 แล้วก็เผาเหล็ก เว้ย กินอาหารค่าสติเพิ่ม ลบหลู่วิญญาณ โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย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 จากไหนจากไหนฮัลโหลเพื่อน คนป่านี่ว่า เสียงเป็นวาเดนเลยโอ้ตีแรงมากเพื่อน มึงเป็นใครเนี่ย คนป่าเฮียอะไรปัญญาอ่อน โอ้โหแต่เลือดกูเพื่อน เลือดกูไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ย เฮ้ย อะไรอ่ะเจอสถานีโบราณขอร้องละเพื่อน มีสิ่งที่เรียกว่า เฮ้ย มันนาข้าวนี่ว่า มันคืออะไรวะนะเข้าไปกูจะตายไหมเป็นเมืองระดับหม้อลำเลยถ้าเสียงกระตุกก็ขออภัยด้วยนะเครื่องกูมันไม่ได้แรงขนาดนั้น อะไรวะนั่น โอ้ยไม่มีเห็ดเลยขอเห็ดหน่อยกูได้เห็ดคือชีวิตกูจะแบบเลือดอะถึงทางถึงทางเลยอ่ะ คืนนี้นอนที่นี่ดีกว่าดูน่าจะปลอดภัยทำไมอารยธรรมโบราณเต็มเลยบ้านเศรษฐี100 ล้านเต็มเลย อุ้ยเลขสวยสิเฮ้ยมันบ้าเอ้ยกูบ้าหาละ เป็นไรกูเป็นไร มีหน้าเดวิลเลอร์โอเค โอเคมีข้าวแดกแล้วเว้ยกูคาบมาเต็มบ้านเต็มเมือง คาบแบบไม่เกรงใจใครเลยนะ คงต้องเป็นบ้านกูแล้วแถวนี้เอาค้างอุ้ย เอ้ยแรดคูนสวัสดีนอนไหลวะนะเฮ้ย ปราสาทว่ะ เฮ้ยโอ้พระอาทิตย์ตกดินละค่อยว่ากันดูว่ะ คือแล้วก็คือแล้วกลับบ้านกลับบ้านคือแล้ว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 ก็คือแล้ว ที่พักแล้วเราก็หาอะไรกัน ท้าทายเลยมาดีครับ นี่ ไอ้เหี้ยโคตรห้าว กูอยากรู้ว่าถ้ากูเจาะรูไปเนี่ย มา เดี๋ยวกูจะให้ดูตอนกลางคืนนะกลางคืน ในมอดนี้มันสุดยอดขนาดไหน เรียกมึงคืนดิ มันปีนมาได้นะ กูว่ากูต้อง save ก่อนว่ะ กูมันปีนมาได้แน่เลย ไอ้แมนเกิดแล้วเนี่ย ตรงอย่างเงี้ย กูรีบนอนดีกว่าอ้าวไอ้สัตว์เอ้ย monster เนี่ยก็ใบโตนอนไม่ได้ monster เกิด ปิดก่อนละ ไปท้ามันนี่ เกิดเลย ดีว่ะระหว่างกลางคืนไปก็ ทำอะไรไม่ได้ก็ skip ไปตอนเช้าแล้วกัน โอ้ เช้าแล้วทุกคนเมื่อคืนก็มีเด็กมาวางเพลิงแล้วก็ได้ยินเสียงแมนเต้น โอ้ไปกูจะตายไหมเนี่ย ต้องแบบ ตึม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  โอเค จะลงไปแล้วนะเนี่ยไฟไหม้เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงบ้าได้ไงเพื่อน โคตรระแวงเนี่ยเขาใช้ third person ในการขุดเหมืองแล้วกัน ข้างหน้าอะไรวะนะ ทำไมต้นไม้มันร่นหมดเลยเนี่ยฝีมือไอ้นั่นแน่เลยไอ้บาย ไอ้เหี้ยวัวจู่ๆมันก็ spawn มาเนี่ยนะไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลย มีเหตุให้กูเถอะข้าวทั้งนั้นเลยนี่หว่า คงไม่มีผีข้าวใช่ไหม เป็นแค่คุณมึงทำตัวเฮี้ยขนาดนี้เลยเหรอ คนสะดมเขาขนาดนั้นเลยมั้ยกูก็ปล้นนี่หว่าของใครก็ไม่รู้ มีหน้าไปว่าเขาไอ้เฮี้ย เดี๋ยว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 กูเป็นอะไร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  กูเป็นอะไรกูเป็นอะไรอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งบ้าเพื่อนใจเย็นๆ calm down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  มันไม่มีอะไร อย่าหลอน เฮ้ย หมูดำคูโบรุตะ อะไรวะกูเรียกถูกป่าวะกูจะเรียกผิดนะเว้ย มึงช่วยมีเห็ดให้กูหน่อยได้ไหมไม่ใช่มีแต่แบบสัตว์ พวกเฮียนี่มาก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเฮ้ย บ้านใครวะนะ ไอ้เหี้ยบ้านเกิดเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเว้ย กูเข้าไปกูโดนพี่ลอกเลยอะไรเนี่ยอะไรจะทำโบราณเฮ้ย พูดเลยเหรอ เฟดดี้ฟาดแบ้ ห้อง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 อุ้ยเฮียมีหุ่นด้วยไอ้เฮียเฮ้ย เฮียไม่มีร้านเฟดดี้ใน mod นี้ด้วยเหรอวะเจ๋งว่ะ สวัสดีเพื่อน อย่าทำอะไรกูนะกูรู้วิธีแก้ทางมึงเพื่อนกูก็แค่ไปมองหน้ามึง ไม่ต้องมาทำหายตรงหายตัวเลยและสละ ว่าการเดินทางต่อก็ไม่ใช่เรื่อง ที่แย่เสมอไป เราไป ตรงนู้นดีกว่าปะ ย้ายสำเนาครัวกัน เอาไฟฟ้า สโมเกอร์ และก็ ขวาน ไม่จำเป็นก็ทิ้งไป ออกเดินทาง SKO U m e w คาคิอาซึเดะลูนพอร์ทัล มีกล่องไหมวะ ไม่มี ไปดีกว่าบ้านใครวะนะ เอ้ย ดูเหมือนจะมีทรัพยากรโอ้แต่ว่าข้างๆนี่อะไรเนี่ย ก้อนขี้ดำๆ โอ้ถ่านนี่ว่า โอ้ยดูเหมือนจะน่าจะได้ที่อยู่สำหรับคืนนี้แล้วล่ะ มีเจ้าของใช่ไหม ไม่มีเจ้าของไม่มีเจ้าของ เอาให้มันปลอดภัยขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลางดีกว่า กูจะรีวิวความมืดมอดนี้ให้ดูดูความมืด ดู ปิดทางด้วยลืมไม่ใช่อย่างนี้ดีวะปิดด้วยอีกเลย โอ้ดูความมืด ตัวเฮียอะไรนะ ฮัลโหลเพื่อนพิกกันเล่นมอดผีนะครับอย่าไปมองหน้าแม่มันนะครับมันโกรธมันมองหน้ามันนะ กูอยากรู้ว่าถ้ามันเผาที่นี่ทิ้งก็คือกูว่าจบเลยนะกูก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้แล้วฐานทัพกูแตกพ่ายไม่มีเวลาเสียใจ นี่ แค่นี้ก็ชนะแล้วปะ มันกูขังตัวเองไว้เลย ก็ถูกต้องกูขังตัวเองไว้ มันก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรแต่ไปก่อนที่จำเป็น โอ้ย no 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 เพื่อน no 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 นอนได้ไหม หลับไม่ได้ ไอ้เชี่ยหลับไม่ได้ทุกคนโอ้ยังไงไอแมนมานะฮะ ถ้ามึงรอดประตูรั้วตรงนี้ไม่ได้กูจะเกลียดมึงมาก ปลอดภัยไว้ก่อน สัตว์เอ้ย นี่ไงอยู่ข้างล่างเนี่ยกูเห็นมือมึงแล้ว อย่านะ อย่า อย่าวัวร้องน่ากลัวผีอีกวะ โอ้ยอุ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 ้ย ไอ้เหี้ยฟ้าผ่า อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูนอนเลย มึงตายแล้วมึงยังทิ้งอะไรไว้ให้กูด้วยนะ ฟ้าผ่าใส่กูอีกเจริญ ประเด็นไหม ประเด็นมันไหม้ไง ประเด็นฟ้ามันไหม้บ้านกูไงเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย ไกลบ้านเลยน้อง ไม่น่าพูด กูไม่น่าพูดเลยไหม้บ้านเต็มบ้านเต็มเมือง นี่ห้อยรอดอย่า เอ้ยมันไหม้ถึงบ้านเลย โอ้คน ไอ้แม่อย่าทิ้งฟ้าผ่ามาให้แล้วเลือดมันเพิ่มง่ายมากมั้งอ่ะ มันมาแล้วทุกคน ยิ้มเลย นี่กูบ้าแล้ว กูเริ่มแล้วกูเริ่มบ้าแล้ว ดี วางเพลิงมาให้กูด้วยแล้วบ้านเป็นศึกไม้ทั้งหลัง จบสิ้น เหี้ยเอ้ยหลอนละหลอนละเห็นตัวข้างล่างไหมยิ้มเลย ยิ้มเลย ปากกว้างเลยวิ่งโคตรเร็ววิ่งค่อนข้างเร็วอ่ะอะไรเพื่อน กูขอนะ กูยังไม่ทำอะไรมึงเลยนะมึงก็มาฆ่ากูละคือกู ก็แค่ค่าสติลดนิดหน่อยเองเพื่อน ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเพื่อนไม่ต้องร้องไอ้เฮียโคตรเฮียเลยจองมึงด้วยจองมึงกลับด้วย อะไรเปิดกล้องอะไรมันไม่มีกล้องให้เปิด ไอแมนฟ้าผ่าใส่ นั่งพิงไฟรอก็แล้วรู้จักนั่งพิงไฟ บนท้องฟ้าปะวะ ออกมากูก็มีกูกลัวอะไรอะ กลัวอะไรอะกลัวกลางคืนนี่แหละโอ้มึงมีไล่ตัวซะด้วยบดีเพื่อน ดีเพื่อน ดีเพื่อน เพื่อนดู warp โชว์กูได้ดี ไม่มี creeper มึงแย่ปัญญาอ่อน creeper อยู่นี่ไม่ได้อย่ามาหลอกกู เหี้ยพวก18มงกุฎ warp โชว์ด้วยwarp warp warp ไป warp ไป warp ไป โทษทีว่ากูตอนนั้นกูกำลังเริ่มสติดีขึ้นแล้ววะถึงค่าสมองจะไม่เพิ่มเลยด้วยซ้ำลงไปกูลิขิตแน่ creeper อะไรปัญญาอ่อน ข้อร้องล่ะ แมนมาอีกรอบนึงนี่คือกู เว้ย แก่ดำ นั่นก็แก่ดำกูอะไรก็ฆ่ากูไม่ได้ละตอนนี้ มันขึ้นมาได้ไง ขึ้นมาได้ไงก่อน มันขึ้นมาได้ยังไง เอ้าเฮียกูแตก โอ้ยบานลอยฟ้ากู ไม่อยู่แล้วโลกข้างบนโหดร้ายเกินกูลืมไป มืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว หินก้อนนี้ก็ต้องเป็นบ้านหลังสุดท้ายให้กูเลยนะ ปลาขวยอะไรวะ มาดี กลางคืนแล้ว เริ่มจากการ ทำบ้านที่นี่ เหี้ยชีวิตกูแห่งไปหนึ่งหนึ่ง ฟรีๆเลยแต่เมื่อกี้ก็น่าจะตายแหละ โดนตัวอะไรก็ไม่รู้รุมแกงแบงเต็มไปหมดเลย แล้วตอนนั้นไม่โดนไอ้คนป่าตีก็ เราจะรอดได้หลายวันเลยอะไอ้แมนมาไง ไอ้แมนไม่มานี่กูรอดไปแล้วโอ้กูรอดแบบชิวๆมันนิวยอร์กเลย ตอน มีวัวมีอะไร สิ่งสั่งลาสัตว์ โอ้สวัสดีเพื่อน ตัวดี ไม่ยุ่งกับมึงหรอก หมดไปก่อนเลย ไงเอาวะอุ้ยไปแล้ววะ พิงทอดไว้กูด้วยดูพรุ่งนี้มันจะมีเหตุให้กูจริงๆไหมเนี่ย ไม่อะไรออกา อุ้ยสวัสดีเพื่อน เหมืองดีกว่าขุดเหมืองดีกว่า เริ่มจากการเอาของมาย้ายมาไว้ข้างล่าง โอ้นี่ ดูดีขึ้นแล้วก็ safety first ก่อนดีกว่า ทำการขุดหลุม ก็คงไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอก อุ้ยเฮียทะลุไปในบ้านเว้ยก็ คงจะไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอกมั้ง แต่กูแก้ใหม่ก็ได้วะ อะไรเนี่ยลุงโอ้ยแล้วมึงมาแออัดอะไรในบ้านกูเนี่ยลุงกูก็เคกหัวให้สักทีอะ ขุดดิ่งดีกว่าถ้างั้น ดินบริเวณแถวนี้ แล้วก็พอมีสเปซในการยืนเล็กน้อยปานกลางตรงนี้เป็นเปิดเลยไหม เป็นการเปิดเลยแล้วทำการเปิด บ้าอีกละบ้าอะไรวะ อุ๊ยเดี๋ยวแต่เลือดยังไม่ลดเลือดยังไม่ลดเลือดยังไม่ลดนี่แคมไฟเพิ่มค่าสติ ปึ๊บ ชีวิตดีๆที่ลงตัว เออว่า มันต่ออย่างนี้ได้นี่หว่า มูฮ่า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  นี่คือวิธีแก้ปัญหา แค่นี้ไอแมนก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วก็จะเผาบ้านกูไม่ได้อีกแล้วเพราะกูเป็นบ้านหินเลยนะเว้ย โอ้ทุกคนดูเหมือนจะเป็น dungeon นะ dungeon แบบดันซอมบี้อะนะ มันจะมีเหตุให้กูไหมกูอยากรู้แค่นี้แหละ มี ซอมบี้ธรรมดาใช่ใช่ ไม้ ตำรวจตอนนี้ก็ไม่น่าจะใช้เรื่องดีเท่าไหร่ เราจะมัวกลัวไม่ได้ เฮ้ยมีเหตุ มีชุด เอ้ยเล่นเพลงเล่นเพลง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  เพลงอะไรเพลงอะไร อย่าเล่นเพลงดิวะ กูตกใจหมดเอ้ยเพลงอะไรวะ แมงมุมกูตกใจเลยอยู่ก็เล่นเพลงเฮีย เดแมงมุมจ้า แต่เราก็เจอเห็ดนะก็เหลือแค่เห็ดชนิดเดียว ถ้าได้เห็ดมาก็คือ แบบ เลิศอะ ชีวิตดีขึ้น มา ที่ โอ้แบบ ปิดทางทุกช่องทางที่มีช่อง มีสปอนเนอร์ เข้าดันนี่ว่า เออเฮียบล็อกเฮียอะไรคาสติรถ เอ้ยเห็ด ก็ไม่ใช่เห็ดที่กูต้องการนะดิเอ้ยเห็ดครบแล้วเห็ด ไม่เห็ดครบแล้วนี่เห็ดครบทุกชนิดแล้ว ตรงนี้มัน หัวใครเต็มไปหมดเลยเว้ย เดี๋ยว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 มึงลองอะไรอย่านะ กูได้เห็นครบแล้ว ทีนี้กูก็ทำฮิวเลือดได้แหละ แต่มึงร้องอะไรก่อน ร้องกี่โมง กูนอนด้วยมาก็ถือว่าหลอนมากๆเลยนะสำหรับ Modpack นี้แมนอะไรนะ From the Fog Experience Right Day Edition ถือว่าเล่นยากพอสมควรก็คือว่าทำให้กูกลัวได้ พอสมควรเลยนะก็ถือว่าเป็น Modpack ที่เล่นยากแล้วก็น่ากลัวด้วยก็ใครอยากไปลองเล่นก็เดี๋ยวทิ้งโหลดไว้ข้างล่างก็โอเคจบคลิปก็คือน่ากลัวจริงแหละน้อง ถ้าเล่นคนเดียวนะ ไอ้ตู้